เป็นโหลเลยเหรอพี่ นอร์เวย์ยิงไปทีมเดียว 12 ประตู11 ประตูกับอีกหนึ่งเข้าประตูตัวเอง โดยมียักษ์ใหญ่อย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นักเตะกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมาคนเดียว 5 ประตู แล้วจอมมารบูสร้างสถิติทำประตูต่อกับทีมชาตินอร์เวย์ 48 ประตูใน 45 เกม แล้วเกมหน้าฮาแลนด์แมนซิตี้เปิดบ้านเจอแมนยูขัดรองเท้าเตรียมแฮตทริกใส่แมนยูกูแล้ว ซึ่งการชนะนัดนี้ของนอร์เวย์ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะส่งนอร์เวย์ขึ้นเป็นจ่าฝูง และไม่ธรรมดาสำหรับนอร์เวย์ครับ เพราะนอร์เวย์ได้ไปฟุตบอลรายการระดับเมเจอร์ล่าสุดคือ 25 ปีที่แล้วยูโรปี 2000 และเคยไปฟุตบอลโลกทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งล่าสุดคือ 27 ปีที่แล้วปี 98 แต่ครั้งนี้โอกาสค่อนข้างลอยลำเลย 4 เกมก่อนหน้าชนะ 11-1 เนี่ย ชนะไป 4 เกมรวดนะหนึ่งในนั้นมีเกมที่เปิดบ้านชนะอิตาลีไป 3-0 ด้วย และแชมป์กลุ่มจะการันตีตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปีหน้าอัตโนมัติ รองแชมป์กลุ่มเนี่ยยังต้องไปเพลย์ออฟต่อ 3 เกมที่เหลือของนอร์เวย์มีเกมเจอกับเอสโตเนีย อิสราเอล และบุกไปเยือนอิตาลีเกมสุดท้าย ซึ่งถ้านอร์เวย์ไม่พลาดครับเก็บชัยชนะระหว่างเอสโตเนียและอิสราเอลได้เนี่ยเกมสุดท้ายสามารถแพ้อิตาลีที่บ้านของเขาได้เลย เพราะตอนนี้อิตาลีไม่มีทางเลือกแล้วต้องชนะทุกเกมที่เหลือและทำประตูได้เสียเนี่ยที่ตามหลังนอร์เวย์อยู่ 16 ลูกให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยมีสิทธิ์แซงขึ้นจ่าฝูงได้ยากมากเกินไปแล้ว แฟนผีได้แต่หวังว่าฮาแลนด์จะกระสุนหมดในนัดนี้ยิงไป 5 ขอให้หมดแม็กแล้วยิงในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไม่ได้แล้วกันนะแต่ดูทรงไม่น่ารอด ปานี้ด้วยครับ